ตัวหลักทั้งนั้นนะครับผมหนึ่งเลยคือกัปตันทีมอย่างซอนเฮอร์มินนะครับก็ไปเล่นทีมชาตินะ ไปเล่น มาเล่นเอเชียนคัพ AFC เอเชียนคัพที่ทวีปเอเชีย ส่วนแอฟริกันเนชั่นคัพมี2คนนะครับมีปาป้าเมตาซาแล้วก็อีฟบิซูมานะครับที่ไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพโดยสรุปแล้ววันนี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยจะขาดตัวหลักถึง3คนเลยนะ <laughs> ขาดเยอะเหมือนกันสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคนอื่นที่บาดเจ็บก็ยังมีอยู่นะมาเนอร์โซโลมอนนะครับเจมส์แมดิสันยังมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับแล้วก็จะมีอัลฟี่ไวแมนเบนเดวิดนะครับที่เจ็บ hamstring คริสเตียนโรเมโร hamstring เหมือนกันนะครับโจนี่โรเซลโซก็เจ็บนะครับแล้วก็เป็นอีวานเปเรซิตก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับคลิปนี้ก็เป็นคุยก่อนเกมคู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้าน เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคืนนี้นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะเป็นเกมพรีเมียร์ลีก ก็ กลับมาเตะแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ใน FA คัพเนี่ยก็ได้ชิมลางไปก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วก็ทำได้ตามคาดที่แมนยูสามารถบุกไปเอาชนะเรดดิ้งได้ด้วยการจัดตัวชุดใหญ่เลยนะครับส่วนในวันนี้นะหวังว่านะผมหวังว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะไม่จัดตัวอะไรแปลกๆอีกนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นด้วยถูกไหม หวังว่าจะไม่จัดตัวอะไรแปลกๆนะก็จัดให้มันแบบ เอาจริงอ่ะผมก็หวังให้จัดให้มัน ตามที่ควรจะเป็นนะครับใครที่ลงได้ก็ลงไม่ต้องไป จัดตัวให้มัน เปลี่ยนตำแหน่งมั่วซั่วนะผมว่าสู้ได้วันนี้สู้ได้นะครับสำหรับแมนยูแล้วก็สเปอร์เนี่ยไม่ full team ด้วยนะครับผมอ่ะเราไปดู ตารางคะแนนกันก่อนเลยนะตารางคะแนนในวันนี้ แมนยูตามสเปอร์อยู่ถึง8แต้มนะครับสเปอร์อยู่อันดับ5ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับ9ของตารางนะครับผมต่างกันถึง4อันดับนะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ย เชลซีชนะก็เลยแบบขึ้นมาแซงนะครับจริงๆแมนยูอยู่อันดับ8ก่อนหน้าที่ week นี้จะเตะกันแต่ว่าเชลซีชนะไปแล้วนะครับแมนยูถ้าชนะในเกมนี้ก็จะ ทำอันดับขึ้นไปอยู่ประมาณอันดับ7เลยนะในกรณีที่ไบรตันไม่สามารถ เอาชนะได้ในวันนี้นะครับผม ส่วน ท็อตแนมฮอตสเปอร์เกมนี้ถ้าสามารถบุกมาชนะแมนยูได้เนี่ย ก็จะเก็บเพิ่มอีก3แต้มเป็น42แต้มเลยนะครับ42แต้มเนี่ยจะเป็นแต้มที่ขึ้นไปตามแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่1แต้มนะครับแล้วก็ ในกรณีที่แอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลไม่สามารถเก็บแต้มได้ใน week ถัดไปนะครับก็ สเปอร์ก็จะขึ้นมาเป็น ทีมอันดับ 4 ชั่วคราวนะครับสำหรับสเปอร์ในตอนนี้นะ เราไปดู ความพร้อมมันก่อนวันนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ลิซานโดมาร์ติเนส อองโตนี่มาร์ซิยาว คาเซมิโร่นี่คือรายชื่อที่บาดเจ็บนะ พวกคริสเตียนอิริกเซนแฮร์รี่แม็กควายลูกชอ เมสันเมาส์เนี่ยยาวเลยนะครับคนที่น่าจะยาวที่สุดคือเมสันเมาส์นะตามรายงานข่าวนะครับแล้วก็จะมีไทเรลมาเลเซียวิกตอร์ดินเดเลฟนะครับส่วนมากจะเป็นเกมรับซะมากกว่านะครับเกมลุกเนี่ยยังอยู่ครบ ก็จะขาดแค่เมสันเมาส์กับ มาร์ซิยาวนะครับ ส่วนคนที่ไปเล่นทีมชาติเนี่ยมันจะมีแค่ตอนนี้มีแค่โซฟิยานอัมราบัตนะแต่ว่าอังเดโอนาน่าเนี่ยคือหลังจากจบเกมนี้ค่อยจะไปสมทบทีมชาติแคเมรูนนะครับผม แต่อัมราบัตนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะว่า ดูท่าแล้วคงจะไม่ได้อยู่ต่อนะสำหรับอัมราบัตนะครับผม ส่วนอังเดโอนาน่าคือจบเกมนี้แล้วก็ค่อยไปแล้วก็จนไปเล่นจนหมดทัวร์นาเมนต์ค่อยจะกลับมานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าแคเมรูนเนี่ยจะ ได้ เล่นยาวไปถึงไหนจะถึงรอบลึกๆหรือเปล่านะสำหรับแคเมรูนในยุคนี้นะครับส่วนของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็หนักไม่แพ้กันเอาคนที่ไปเล่นทีมชาติกันก่อนนะตัวหลักทั้งนั้นนะครับผมหนึ่งเลยคือกัปตันทีมอย่างซอนเฮอร์มินนะครับก็ไปเล่นทีมชาตินะ ไปเล่น มาเล่นเอเชียนคัพ AFC เอเชียนคัพที่ทวีปเอเชียส่วนแอฟริกันเนชั่นคัพมี2คนนะครับมีปาป้าเมตาซาแล้วก็อีฟบิซูมานะครับที่ไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพโดยสรุปแล้ววันนี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยจะขาดตัวหลักถึง3คนเลยนะ <laughs> ขาดเยอะเหมือนกันสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคนอื่นที่บาดเจ็บก็ยังมีอยู่นะมาเนอร์โซโลมอนนะครับเจมส์แมดิสันยังมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับแล้วก็จะมีอัลฟี่ไวแมนเบนเดวิดนะครับที่เจ็บ hamstring คริสเตียนโรเมโร hamstring เหมือนกันนะครับโจนี่โรเซลโซก็เจ็บนะครับแล้วก็เป็นอีวานเปเรซิตก็ยังเจ็บอยู่นะครับ เรามาดูหน้าตาผู้เล่นที่คาดว่าจะ 11 ตัวจริงวันนี้ดีกว่า ฝั่งเจ้าบ้านแมนยูก่อนก็คงมาในแผนเดิมนะ 4-2-3-1 ของเอริกเทนฮากนะครับอังเดโอนาน่าคงเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ ผมคิดว่าเทนฮากก็คงใช้ choice เดิมนะครับราเฟลวารานยืนคู่กับจอห์นนี่อีแวนโดยมีสำรองอย่างคัมวาล่านะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยอารอนฟานบิซาก้านะครับเพราะว่าแบ็คซ้ายจะต้องเป็นเดียโกดาโลในตอนนี้นะ กองกลางตัวรับเนี่ย <laughs> ไมนูอยู่แล้วนะ เล่นแบบนี้เนี่ยไม่มีใครเป็นอื่นได้แล้วก็คือคาเซมิโร่กลับมาซ้อมแล้วแต่ มันก็ยังไม่น่าลงได้ลงเล่นเกมนี้แหละผมว่าก็คงเป็นสกอตแม็กทอมิเนกับคอบบี้ไมนูนะในตอนนี้แล้วก็กองกลางตัวรุกก็ใช้บูโน่เฟอร์นันเดสไปหรือว่าบูโน่กับแม็กทอมก็อาจจะสลับลงมาช่วยไมนูหน่อยแต่ว่าต้องช่วยหน่อยนะไมนูเกมนี้มันถือว่าเป็นเกมใหญ่สำหรับไมนู เพราะว่าการเจอกับสเปอร์นี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ ส่วนซ้ายขวาเนี่ยวันนี้ผมยังกลัวว่า เทนฮากจะจัดตัว น่ากลัวน่ากลัวอยู่แต่ถ้าจะให้ดีนะ การนาโชไปซ้ายได้ไหมหรือ แล้วก็แอนโทนีขวาก็ได้เลฟฟอร์ดนี่ยังงงๆอยู่ตอนนี้ผมว่า น่าจะพักแต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยสามคนเนี้ยการนาโชเนี่ยห้าม drop เลยนะครับแล้วก็แอนโทนีกับมาคัสเลฟฟอร์ดใครก็ได้พอๆกันตอนนี้ <laughs> ไอความคิดผมนะผมว่าพอๆกันแต่ว่าการนาโชเนี่ยห้ามสำรองนะครับ แล้วก็ หน้าเป้าก็คงเป็นฮอยลุนนั่นแหละนะครับ ปัญหาของฮอยลุนตอนเนี้ย ถึงแม้ว่าจะยิงในลีกได้แล้วนะ แต่ว่าเกมที่ฮอยลุนยิงได้นะเราต้องอย่าลืมว่ามันเป็นการสัมผัสบอลแล้วก็มีโอกาสยิงแค่1ครั้งนะครับแล้วก็เป็น1ประตูถ้าแมนยูยังสร้างสรรค์โอกาสให้ฮอยลุนได้น้อยเหมือนเดิมเนี่ยผมบอกเลยว่า ซวยนะครับเกมนี้การเจอกับสเปอร์ถึงแม้สเปอร์ไม่ full team เนี่ยมันก็ยังมีตัวที่น่ากลัวอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับสเปอร์เราไปดูสเปอร์กันบ้างนะครับ ในไล่ของสเปอร์คงมาในแผนเดียวกัน 4-2-3-1 นะครับของอังเก้นะ ผู้รักษาประตูกีโมวิคาริโอแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยวันนี้มิกกี้ฟันเดเวน1คนส่วน ถ้าคริสเตียนโรเมโรลงไม่ได้เนี่ยมันจะมีเอเมอร์สันโรยอลนะครับสามารถขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กได้นะครับแบ็กขวาเปโดปอโลแบ็กซ้ายเดสตินีอูโดกี้นะครับ กองกลางตัวรับเนี่ยก็ยังอยู่อย่างโอลิเวอร์สคิปโรเบโตไอโรดิโก้ดิเบนทันคัวโอ้ขออภัยนะที่พูดผิดนะ แล้วก็ ในตำแหน่งซ้ายขวาหน้าเนี่ย ตอนนี้สเปอร์ได้ทิโมแวร์เนอร์มานะครับได้ทิโมแวร์เนอร์มาแล้วนะแล้วแวร์เนอร์เนี่ยเขาเล่นด้านข้างได้เขาน่าจะมาแทนซอนเฮอร์มินทางด้านซ้ายได้แน่นอนนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยคูรูเชฟกี้ที่ต้องขยับมาแทนแมดดิสันเนี่ยอาจจะขยับเข้ามากลางแล้วก็ใช้เบนเนนจอห์นสันยืนขวากองหน้าตัวเป้าเป็นลิชาลิสันนะครับมันอยู่น่าจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าซอนเฮอร์มินเนี่ยบางทีหน้าเป้าบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างเนี่ย มันก็สามารถหมุนเวียนกันได้ผมว่าน่าสเปอร์น่าจะมาในรูปแบบการเล่นประมาณนี้นะครับก็ ประมาทไม่ได้ ด้วยฟอร์มการเล่นแล้วก็ระบบการเล่นในฤดูกาลนี้ผมว่าสเปอร์เป็นต่อแมนยู เลยแหละนะครับแล้วก็ฟอร์มแบบเนี้ย แล้วการ ที่แมนยูชนะ เรดดิ้งได้เนี่ย มันไม่ได้ว่าเล่นดีอะไรเลยนะผมบอกเลยมันเป็นความห่างชั้นของนักเตะมากกว่านะครับที่แมนยูสามารถเอาชนะเรดดิ้งได้ Head to head ที่เจอกันนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยแมนยูเจอสเปอร์เนี่ย ก็ยังเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่านะครับแมนยูแพ้แค่เกมเดียวในการเจอกัน5เกมหลังสุดนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือเป็นการบุกไปแพ้สเปอร์นะครับในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วแมนยูก็สามารถเก็บสเปอร์ได้2-0นะครับ ผมหวังว่าฤดูกาลนี้ก็จะเหมือนกันนะครับคือการไปเจอสเปอร์อยู่ที่บ้านสเปอร์มันเป็นอีกแบบนึงนะครับแต่ว่าการมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันก็อีกแบบนึงนะเพราะว่าฟอร์มการเล่น การเจอกับสเปอร์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย เกมล่าสุดที่แมนยูแพ้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปฤดูกาล 2020-2021 เลยนะครับที่แมนยูเปิดบ้านโดนสเปอร์บุกมาถล่ม6-1 เกมนั้นเนี่ยคือช็อกมากนะครับแต่เกมนั้นก็ยังมันมีแฮร์รี่เคนมีซอนฮึงมินที่มัน ตอนนี้ไม่มีเลยในเกมนี้นะผมก็หวังว่า แมนยูจะทำได้ดีกว่าสเปอร์นะครับผมหวังว่าอย่างนั้นนะ5เกมหลังสุดของแมนยูก็มันก็ยังดูแย่อยู่ชนะได้2เกมแพ้2เสมอได้แค่1ชนะเนี่ยมันดีหน่อยคือการเปิดบ้านชนะวิลล่าได้มันมีความมั่นใจแต่ว่าเกมถัดไปแมนยูก็ดันบุกไปแพ้ฟอเรสต์ซะงั้นนะครับในพรีเมียร์ลีก แล้วเกมล่าสุด ก็ได้ความมั่นใจกลับมาในการชนะวีแกนนะผมขออภัยนะผมพูดผิดเมื่อกี้ตอนต้นผมบอกว่าเรดดิ้งนะผมขออภัยคือแมนยูบุกไปชนะวีแกนนะครับ 2-0 ขออภัยผมนึกได้ผมลืมสลับกับเรดดิ้งนะต้องขออภัยด้วยนะใครที่ว่าก็อย่าว่ากันนะ <laughs> อ่ะส่วนสเปอร์5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวนะครับคือการบุกไปแพ้ไบรตัน 4-2 แต่ว่านอกนั้นเนี่ยเก็บเรียบนะครับการบุกไปแพ้ไบรตันอยู่บ้านไบรตันเข้าใจได้นะครับ ฟอร์มการเล่นที่ดีของสเปอร์ก็มีการเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล 4-1 นะครับบุกไปชนะฟอเรสต์ 2-0 เปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน 2-1 นะครับเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 3-1 แล้วเกมล่าสุด FA ครับก็เปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ 1-0 โอ้โห เป็นไงล่ะแต่ปัญหาคือเกมพวกนั้นน่ะ คือ มันยังสเปอร์ยังมีซอนฮมินมีอีฟบิซูมามีปาปาเมตาซาอยู่นะครับยกเว้นเกมที่ชนะเบอร์ลี่ใน FA ครับนะครับ แต่ยังไงระบบมันก็ดีกว่าแมนยูนะผมหวังว่านะ เทนฮากจะมีอะไรดีๆให้เราเห็นในวันนี้นะครับ คิดว่าไงคิดว่าชนะไหมผมส่วนตัวผมเนี่ยเสมอได้เก่งแล้วนะครับผมว่าเสมอได้ก็เก่งแล้วแมนยู ในเกมนี้แต่ว่าถ้าให้ทายสกอร์ผมอยากจะให้ เฉือนแล้วกันเอาแมนยูชนะ2-1ไง <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมในการคุยก่อนเกมของเราพรีเมียร์ลีกวันนี้ก็เตะดึกหน่อยนะ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ พรีเมียร์ลีกก็จะมีแบ่งเตะ กัน10ทีม สัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าทีมที่เตะในสัปดาห์นี้ก็จะได้พักแล้วก็อีก10ทีมก็จะมาเตะกันนะครับมันเป็นการช่วงพักเบรกเดือนมกราคมของพรีเมียร์ลีก มันก็จะประมาณนี้นะครับผมเราก็อย่าลืมติดตามชมนะครับให้กำลังใจลูกทีม ของเอริกเทนฮากด้วยนะถึงแม้ว่าจะฟอร์มห่วยถึงแม้จะการจัดการไม่ดีมันก็ต้องเชียร์นะครับผมฝากด้วย <laughs> สุดท้ายนี้ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องต้นซีอีไปด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากหน่อยใครที่สนใจติดต่อโฆษณาหรือว่าติดต่องานสามารถ ติดต่อได้นะครับที่ข้างล่างเลย toncecontact@gmail.com หรือว่าเบอร์โทรปักไว้ที่ description แล้วนะครับหรือว่าใครที่จะอยากสนับสนุนช่องเรานะก็สามารถกดสมัครสมาชิกช่องไว้ได้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว